ครับผมก็ วันนี้แนวทางลาวพัฒนาลาวพัฒนาวัน วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่สิบเก้าเนาะ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ อ่ะหาตังกลับบ้านกันจะได้หรือเปล่า <laughs> ลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมาออกอะไรนะสี่หนึ่งสองหนึ่งห้าสองโอ้ผมจับ หกสองเจ็ดสองแปดสองให้ไม่มาเลย ลงไปห้าอีกแล้ว ห้าช่วงนี้ก็มาดีเหลือเกินเนาะ อุตส่าห์ชอบ สองกับสาม แล้วก็มาสองหนึ่งยังจะย้ำอีกสองหนึ่ง วันไหนจับนี่ไม่มาวันไม่จับนี่มาดีจัง อ่ะสำหรับวันนี้ก็มาดูกันใหม่เนาะ มาดูเลขในตารางกันก่อนเลขในตารางผมให้ไปที่ สาม สี่ แปด เจ็ด หก แล้วก็ ห้านะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอืมหกตัว ตัวเลขหกตัวจับวินแล้วนะวันนี้ ก็สำหรับ ตัว เจาะ ตัวเจาะของผมก็จะให้ไปที่ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะ อ่า ในตารางไม่มีเก้านะแต่ผม ตัวจับสองตัวผมมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทั้งหมดแปดตัว สำหรับตัววิ่งรูดนะวันนี้ผมจับตัววิ่งรูดให้นะผมให้ไปที่ สองตัวนี้เลยสามกับสี่นะ วิ่งรูดสามกับสี่เน้นสาม วิ่งรูดสามสี่ หนักสามนะ อ้าว เน้นคำว่าหนักสามอืม วิ่งรูดก็คือสามกับสี่หนักไปที่สามโอเคนะ สำหรับวันนี้ สาฟันให้แบบเน้นๆอืม ชุดสามตัว ชุดสามตัวฟันก็จะมี แป๊บหนึ่งนะขอเลื่อนนิดนึง เจ็ด สามแปด สี่สามแปด แล้วก็ ห้า สามเจ็ดนะอ่ะ ห้าสามผมไม่ได้จับให้นะถ้าใครชอบก็ลอง จับประกบเลยก็ได้แต่ผมเอามาอยู่ที่หลักร้อยเผื่อมันจะมาหลักร้อย อันนี้คือชุดสามตัวผมให้แค่สามชุดพอเจ็ดสามแปดสี่สามแปดห้าสามเจ็ด ตัวเน้นชุดสองตัวของผมนะผมจะเน้นไปที่ สามเจ็ด สามแปดแล้วก็ สี่เจ็ด สี่แปดสี่ชุดนี้ นี่คือตัวเน้นเนาะ เอ่อ เน้นสี่ชุดพอ รอบนี้มั่นใจไหมมั่นใจนะผมคิดว่าน่าจะนะ โดยเฉพาะเลขสามอ่ะอืมมีสิทธิ์มาเนาะอ่ะ ก็จับให้เลยนะสามกับสี่นี่แหละอ่าสามนี่แหละวงไว้ให้หน่อยอ่า ถ้าใครจะจับวินนะ ผมแนะนำให้เลขสามอืม ในบรรดาสามชุดนี้ชอบตัวไหนมากที่สุด อืม มี ก็ชอบสามเจ็ดกับสามแปดเยอะสุดแต่ว่ามันจะมาตามที่เราชอบไหม <laughs> สามเจ็ดกับสามแปดเนี่ย รอบนี้ก็ขอให้มาก็แล้วกันเนาะ เฮงๆปังๆกันทุกคนเนาะ ลองไปจับดูเนาะลาววันจันทร์เนาะ ขอให้ฟันถูกก็แล้วกันแต่ตัววิ่งลูดส่วนมากตัวเด่นนะผมจะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะตัววิ่งลูดตัวเด่นนะเด่นสามกับสี่ตัววิ่งลูดเนี่ย ยังไงก็ต้องมาถ้าใคร ทุนหนาก็สามารถจับ ลูดได้เนาะ แต่ถ้าไม่ชอบลูดก็เอาตามนี้ เน้นแล้วก็รอบ รอบนอกนี่ก็คือตัวรองลงมาเนาะโอเคครับวันนี้ มองดูแล้วน่าจะปัง ก็ขอให้ปังอย่างที่คิดกันแล้วกัน สำหรับวันนี้แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผม ปังกันทุกคนครับ